และการพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในชุมชนแออัดนั้นก็ทำให้การเรียนการสอนในจังหวัดสงขลายังไม่สามารถเปิดได้ตามปกติค่ะแต่ทางโรงเรียนต่างๆก็มีการปรับตัวเรียนในรูปแบบอื่นๆไปก่อนซึ่งทางผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนก็ต่างเห็นด้วยค่ะแล้วก็มองว่าดีกว่าที่จะมาเสี่ยงทำให้เกิดโรคภายในโรงเรียนค่ะเราไปติดตามจากรายงานค่ะ
พวกเราเนี่ยไม่นาน
ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.3 โรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
กับการเรียนการสอนวันนี้
ใช้วิธีการสอนผ่านระบบซูมเพื่อทำความเข้าใจกับนักเรียนที่เข้าร่วมเรียนเกือบ 40 คนตามรูปแบบการเรียนแบบ On Demand และ On Hand ซึ่งเป็นการเรียนแบบกึ่งออนไลน์ก่อนมอบหมายงานให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าต่อด้วยตัวเอง
4 ถ่ายรูปผลงานรวมไปถึง Facebook ของนั่น
แม้จะมีข้อขัดข้องทางเทคนิคบ้างเล็กน้อยแต่ก็พบว่าการเรียนการสอนได้รับความสนใจอย่างดีซึ่งคุณครูบอกว่าก็ต้องปรับตัวไม่น้อย
เราต้องเตรียมสื่อว่าวิดีโอไหนเหมาะสำหรับเด็กเราใบงานแบบไหนเหมาะสำหรับเด็กเราเราต้องปรับเด็กไม่ได้ทำใบงานได้เหมือนกับเข้าห้องเรียนปกติ ซึ่งปกติเราอาจจะมีเยอะหน่อยแต่ตอนนี้เราต้องลดปริมาณเราต้องดูตัวชี้วัดว่าตัวชี้วัดไหนต้องรู้ตัวชี้วัดไหนควรรู้แล้วก็เราควรจะเน้นตรงไหนนะคะ
ขณะที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าไม่สามารถใช้การสอนออนไลน์แบบเรียลไทม์ได้ทั้งหมดเนื่องจากนักเรียนและผู้ปกครองยังไม่พร้อมจึงต้องใช้วิธีการฝากแบบฝึกหัดผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเป็นหลัก
เราสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองแล้ว ส่วนหนึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องของเครื่องมือรับปลายทาง ถ้าจะให้ผู้ปกครองไปลงทุนซื้อเครื่องมือใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่จะเป็นการเพิ่มภาระ ฉะนั้นการสอนแบบ on demand กับ on hand ก็คือเราจะฝากงานไว้แล้วสามารถใช้โทรศัพท์ของพ่อของแม่ให้ลูกวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยครับมาเปิดดูว่าคุณครูสั่งงานอะไรไว้
นอกจากนี้ยังพบว่านักเรียนใหม่โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.1 และผู้ปกครองยังคงต้องปรับตัวและค่อนข้างกังวลกับการเรียนในรูปแบบใหม่ทางโรงเรียนจึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองมากขึ้น
เขายังไม่ได้มาโรงเรียน เรายังไม่ได้ประถมนิเทศ ผู้ปกครองยังไม่เข้าใจวิธีการเรียนระดับมัธยม นักเรียนเองยังไม่เข้าใจวิธีการเรียนระดับมัธยม แล้วมาเจอสถานการณ์ที่ต้องเรียน ไปแบบกึ่งออนไลน์แบบนี้นะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะก็เกรงว่าการเรียนการสอนจะไม่สมบูรณ์มากนักสำหรับนักเรียนใหม่ชั้นม.1 นะครับ
ขณะที่นักเรียนและผู้ปกครองระบุว่าการเรียนกึ่งออนไลน์เป็นทางออกในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ที่พวกเขาเริ่มชินและปรับตัวได้แม้จะแตกต่างจากการเรียนในชั้นเรียนแต่ยอมรับว่าทำให้สบายใจมากกว่าเพราะไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อ COVID-19 ภายในโรงเรียน
ก็เด็กมันก็ต้องปรับตัวได้นี่มัน
ให้ปรับแบบนี้ดีกว่ามาเสี่ยงโควิด
ใช่มันดีกว่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าเด็กคือยังไงอ่ะเด็กมาโรงเรียนเรารู้อ่ะทางโรงเรียนก็จัดได้แต่เรานึกถึงเด็กอ่ะคือเด็กมันก็ต้องเป็นเด็กมันก็ต้องเข้าไปใกล้กันอยู่ดีไง แต่มันอยู่บ้านก็โอเคมันก็เรียน ก็ดีกว่าเยอะ
น่าจะอีกนานค่ะเพราะว่าระบาดเยอะมากเลยค่ะโควิด
แล้วเราคิดว่าแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนี่มันจะดีไหมหรือว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียนของเราไหมว่าเรา
คืออยากให้กลับไปแบบเรียนในห้องเรียนเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเรียนผ่านออนไลน์แบบนี้เด็กจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
สำหรับโรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีมีนักเรียนกว่า 2,300 คน จากการสำรวจเบื้องต้นมีนักเรียนที่เข้าไม่ถึงการเรียนการสอนประมาณ 10 คน ซึ่งหลังจากนี้ทางโรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อติดตามแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงระบบการเรียนให้ได้มากที่สุด รวมทั้งประเมินการสอนของครูเพื่อปรับแก้ไข เนื่องจากอาจจะต้องใช้การเรียนรูปแบบใหม่นี้ไปอีกระยะหนึ่ง หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น